คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆการพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะพี่น้องเนาะมาพอพี่พอน้องแรงๆของวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมด้วยครับเด้อมื้อนี้ท่ามกลางอากาศสลึมสลือนะครับพี่น้องคือยังฝนตกหางบ่ตกนะครับแต่ว่าก็มีหม่องตกใหญ่ดอกหม่องตกก็มีเนาะนะครับ แต่ว่าทางบ้านแอดนี่บ่ตกมื้อนี้นะครับปลอดภัยเป็นนิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะให้ปลอดภัยเพราะว่าเอาก้ามื้อเช้านี้นะครับ ตกก้าไปมื้อเช้านี้ก็ อย่าเฝ้าตกถอนอจะได้ก็ได้ <laughs> อย่าให้ มันพ้นระยะไปจักหน่อยนึงก่อนเนาะนะครับจังตก นะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะมีแนวทางจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับแอดใบฟ้า นะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับทั้งตัวเด่น นะครับทั้งตัวเด่นทั้งตัวจับชุดเนาะพี่น้องเนาะนะครับทั้งเด่นทั้งจับชุด เอา สีมีแนวทางจังไดมีตัวเลขจังไดนะครับกะ ติดตามกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องนะครับแอดใบฟ้าก็เลขเด่นนี่ไม่เคยผิดครับงวดบางหันก็เข้าเข้าที่ น่าจะเป็นแปดกับเก้าถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่ว่าแอดไม่ได้สถิติเดิมมานะครับ อ่า แอดไม่ได้เอาสถิติเดิมมาก็ต้องขออภัยเป็นเพื่อนเฮานะเพราะว่าแอดอยู่สองบ้าน <laughs> นะครับอ่าของเดิมมันอยู่บ้านพุ่นนะครับอยู่อยู่บ้านอีหลีนะมันอยู่ร้านนี่บ่บ่บ่ได้เอามานำนะครับก็ต้อง อ่าขออภัยพี่น้องนะครับเอาแต่ปากกาเอาแต่กระดาษมาเท่านั้นนะครับบ่อยากคือผู้ลุงพลังนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็กดติดตามแนะนำแน่นะครับหรือว่า ท่านที่ นะครับ นะครับติดตามก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับนอกจากได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆดีๆนะครับทางช่องเฮาโดยเฉพาะใกล้ๆฮอดมือแห้งยำขอได้พี่น้องนะครับ <laughs> แนวเด่นแนวทางดีเด็กกับมาเล็งๆนะครับอันนี้ อ่า เลขจากกทมนะครับแอดใส่คำว่าเลขจากกทมงวดบ้างกับเขาพี่น้องแอดไปดำรงเพราะว่าต้องดูสถิติย้อนหลังก่อนนะครับ จะเป็นงวดที่หกงวดที่ที่จะถึงนี้อาจจะมานำเสนออาจจะเป็นมือคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ มีบ่หลายตัวที่พี่น้องมีมีไอ้สองสามสามตัวกับสองชุด นะครับแล้วก็สองตัวนะครับอ่า อ่าเป็นเป็นเลข อ่า จังไดล่ะเลขที่ว่า อ่ะขออนุญาตใส่คำว่าเลขกทมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะจะสิว่าจังไดนะบ่บ่อธิบายเพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ได้เปิดเผยที่ที่ไปที่มานะครับแต่เพิ่นได้มาสู่งวดสู่งวดครับเนาะอ่าคนอยู่บ้านได้มาสู่สู่งวดสู่งวดก็เลย อ่าสีแนะนำมาเสนอกับพี่กับน้องในคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะมีแล้วนะครับแอดได้มาแล้วตัวเลขนะครับแต่ว่าต้องได้เว้าหลายกว่านะครับเอ่อเพราะว่าบ่ได้รับบ่ได้โทรศัพท์มาหากันแล้วก็ อ่าเพิ่นส่งมาทางไลน์ทางหยังสินะครับส่งมาให้ญาติพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านบ้านผมข้างๆบ้านผมเพิ่นก็เลยเอาออกสู่ฟังเป็นงวดที่หกแล้วงวดก่อนผมก็เห็นอยู่ครับงวดก่อน งวดก่อนที่งวดก่อนก็เข้ามาที่สี่สองนะครับแต่ผมบ่ได้ อันนั้นเขาเจ้านะครับเพราะว่าก็ซ่อมมือซื้อนะครับ อังวดนี้ก็มาเบิ่งนะครับแอดไฟฟ้าของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเด้อ แบบแอดไฟฟ้า ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง น่าจะเห็นอยู่เนาะเพราะหมูหมูใหม่ดอกนะครับ แอดไฟฟ้าของอาจารย์กรกรกาฬสินธุ์นะครับอ่ะก็ แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับจำไปขยายเบิ่งได้พี่น้องเด้อหรือว่าเดี๋ยวแอดจะเขียนอ่าขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับเนาะ ขออนุญาตเขียนแป๊บเดียวนะ บ่ซ่าเด้พี่น้องแอดเขียนนี่เขียนแบบแบบแบบข้าวเดียวแล้วเลย <laughs> นะครับเพราะว่าบ่ได้พิธีพิถันนะเพราะว่าเขียนยังไง เอฟ ซี เพิ่นก็สิอ่านออกอยู่ดอกเนาะตัวเลขตัวเบอร์เนาะครับเนาะอ่าเพราะว่าอ่าตัวเลขไทยก็มีแค่ ศูนย์ถึงศูนย์ถึงเก้าเนาะนะครับอ่ากลับไปกลับมากลับมาก็ไปบวกเข้าไปหลายตัวกับศูนย์เลขศูนย์ฮอเลขเก้าคือเก่านะครับ อ่า อ่าเป็นเพียงแนวทางนะครับได้ย้ำนะครับอ่าเป็นคำเตือนนะครับทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงนะครับดูไว้เพื่อความบันเทิงหรือว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแต่บอกการันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับบอกการันตีว่าอ่าจะใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็ต้องอ่าพิจารณาเอานะพี่น้องเนาะพิจารณาเงินในกระเป๋าตังกระเป๋าตังของพี่ของน้องมีมีในกระเป๋านะครับอ่า ซื้อตามกำลังทรัพย์นะครับหรือว่าจับคนละใบละใบไว้พ่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ อันนี้คือแนวทางของเอสอาจารย์กรกาฬสินธุ์พี่น้องอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เปิดร้านเฮ็ดเป็นโรงงานบ่เป็นร้านธรรมดาโรงงานผลิตนะครับเครื่องสำอางอหย่างสักอย่างหนึ่งเนี่ยพี่น้องเนาะก็ แอดใบฟ้างวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าสามตัวมาที่สองแปดห้า สองเก้าห้า อ่าสองแปดหก นะครับอ่าสองตัวก็แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับ อ่าเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด อ่าเด่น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 ลูดลูดลูดได้ได้พี่น้องเด้อเด่นบนล่างนะครับแปดกับเก้านะครับอ่าแปดกับเก้าอ่าแต่เพิ่นเสริมมาอยู่เนี่ยเพิ่นมีเสริมมานะครับ มีเสริมมาก็คือเก้าสองสองเก้าเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเพิ่นบ่ตัดให้ตัวนี้นะครับอ่าสองสองเก้าเก้าสองสองเก้านะครับอ่าเพิ่นก็มักตัวนี้นำอยู่นะครับบัดเทื่อมันแม่นก็เอาพิจารณาไปได้พี่น้องเด้ออ่าแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับพี่น้องนะแคปหน้าจอไว้นะครับอ่าเป็นเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้พิจารณาในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่า แคปหน้าจอไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังอ่า รอบสุดท้ายจังโยกอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเพราะว่ายกนานก็ไม่ดีเท่าที่เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะเอา ก็ทางช่องเฮาเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับบ่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับทางนี้ทางนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อนะครับทางช่องเฮาอ่า ก็ เพื่อความบันเทิง เสนอเพื่อเป็นความบันเทิงหรือว่าเสนอเพื่ออ่าเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับในคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ฮะ ก็ยังหลายๆอาจารย์อยู่ดอกก็ยังหลายมืออยู่แต่ว่าแอดมื้อวานนี่แอดบ่ได้ลงนะครับมื้อวานนี่ไปธุระ <laughs> เมิดมือพี่น้องมันก็สิลงก็ลงเป็นงานขาวดำมันสิมันก็บ่เป็นตะลงเนาะก็ได้เนาะกับอ่าแต่ว่าก็มีแนวทางอยู่งานขาวดำก็ได้นะครับแต่ว่าอ่าแอดก็ขออนุญาตบ่เอาลงก็แล้วกันนะเพราะว่า งานจังซี่ก็บ่อยากเอามา อ่าเปิดเผยอีหยังประมาณสักอย่างนึงนะพี่น้องเนาะ บ่อยากเอามาเปิดเผยนะครับบางเทื่อบางที่ก็อาจสิอ่าเป็นการ หยังหรอ อิหยังก็คล้ายๆกับว่าอ่ะ อธิบายบ่ได้พี่น้องจักสิอธิบายว่าจังไดแหน่ครับอ่ะก็ขออภัยพี่น้องนะครับบ่ได้อธิบายตรงนั้นนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้แอดก็นำแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเนาะเพิ่นก็ อ่าได้เฮ็ดแนวทางไว้ประจำประจำทุกงวดทุกงวดแอดก็เห็นว่ามันเป็นแนวทางที่อ่าค่อนข้างสิมาตรฐานนะเขาดูเขาบ่อยเขาได้เขาดีนะครับถามว่ามีบ่งวดหลุดก็มีอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ แต่ว่าวิ่งนี่ไม่ค่อยจะหลุดนะครับวิ่งนี่บ่ค่อยหลุดนะพี่น้องเด้อเอาไปประกอบกับแนวทางของพี่ของน้องก็ได้นะครับอ่าเป็นวิ่งมาที่แปดกับเก้าเนาะงวดนี้เนาะนะครับอ่าแปดน่าจะเป็นชุดบนประมาณนี้เก้าน่าจะเป็นชุดล่างนะครับกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ อ่า แม่นบ่พี่น้อง อ่ะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่พี่น้องมามาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะมาดูอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะโอ้ยห่อนดีในห้องก็ห่อนอยู่เลยพี่น้องอ่าดูอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับงวดนี้นะครับในนามแอดใบฟ้านะครับอ่ะ อ่ะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอไว้นะครับอ่า อ่า งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแอดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะพี่น้องนะครับจับชุดมาให้ชุดใหญ่ๆมาที่ อ่าสองแปดห้า สองเก้าห้า แล้วก็สองแปดหกนะครับ อ่าสองตัวมาที่แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด อ่าเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับเด่น วิ่งรูดนะครับแปดกับเก้านะครับอ่าผมก็มักอยู่ดิเก่าบ่บ่ผ่านแต่เทียมาตลอดตลอดนะพี่น้องเก่า <laughs> เว้นงวดหนึ่งก็มางวดหนึ่งก็มาสินะถ้าถ้ามันได้อันนั้นแหละเนาะ ถ้าได้เว้นเราต้องมานะครับแต่ว่าตัวอ่าบัดเที่ยวยานเฮาเอานำครับไปเทียบตอนเฮาเผลอนะครับก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้ออย่าโดดซักได้จังไดก็ได้เนาะนะครับอาจารย์เพิ่นว่านะครับอาจารย์เพิ่นว่าอาจจะมีอ่าเป็นของแถมคือสองเก้าเก้าสองนะครับเด้อสองเก้าเก้าสองตัดตัดเล่นด้วยนะครับมันสิละคันเพิ่นสิมาลงกันหลายหางเกินไปว่าซั่นเพิ่นว่านะครับอ่าเฮากับพี่น้องเฮากับพิจารณาเอานะครับเก้าสองสองเก้านะครับอ่าแคปหน้าจอไว้หรือยังเนาะพี่น้อง แคปหน้าจอหรือยังนะครับแอดเสียลงดีป่าเนี่ยเอาแคปเริ่มแคปนะครับเด้ออ่านับ อ่าถอยหลังนะครับหนึ่งสองสามแคปปั๊บเอาแคปเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะโอเคนะครับอ่าโอเคครับโอเค ทางช่องเฮาก็ขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของข้อมูลอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับแอดใบฟ้านะครับขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนช่องโอ้แฟนช่องปะนะวะ <laughs> แต่โอ้ยยังสิละคนอีสานบอกไทยเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนลนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับกับสารพนิกาให้ยิ่งปังๆโชว์ๆบนมากันสุขุสุขคนนะครับเด้อสารกินิกาคำว่าอ่าสวัสดีครับ